ในกรณีที่บุตรยังเป็นผู้เยาว์หรือยังไม่บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายกล่าวคืออายุยังไม่ครบ20ปีบริบูรณ์หรือไม่ได้สมรสก่อนอายุ20ปีบุคคลนั้นจะยังไม่สามารถทำนิติกรรมได้โดยลำพังเพราะกฎหมายถือว่าผู้เยาว์ยังเป็นผู้หย่อนความสามารถซึ่งยังขาดความรู้ความเข้าใจในการทำนิติกรรมดังนั้นโดยทั่วไป กฎหมายจึงให้อำนาจบิดามารดาในการให้ความยินยอมในการทำนิติกรรมของผู้เยาว์หรือบิดามารดาสามารถกระทำการแทนผู้เยาว์ได้เพื่อเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของผู้เยาว์ค่ะแต่หากเป็นกรณีที่เป็นการทำนิติกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินอันเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เยาว์โดยตรงกฎหมายได้จำกัดอำนาจของบิดามารดาไว้ซึ่งบิดามารดาไม่สามารถให้ความยินยอม หรือจัดการเองได้เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลก่อนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1574ตัวอย่างเช่นการขายที่ดินการจำนองที่ดินการขายฝากหรือการให้ที่ดินที่มีชื่อผู้เยาวเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือการให้ยืมเงินการให้เช่าอาสังหาริมทรัพย์เกิน3ปี การรับการให้โดยเสนหาอันมีเงื่อนไขหรือภาระติดพันหรือการไม่รับการให้โดยเสนหาหรือการทำสัญญาปณีประนอมยอมความเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ค่ะอย่างเช่นมีกรณีที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดเข้ามาขอรับคำปรึกษาที่สำนักงานนะคะกรณีหากต้องการขายที่ดิน อันเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เยาว์เนื่องจากมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเพื่อนำไปใช้ในการเป็นทุนการศึกษาของบุตรผู้เยาว์เช่นนี้แม้จะเป็นการทำเพื่อความจำเป็นหรือเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์โดยตรงบิดามารดาก็ไม่สามารถกระทำได้โดยลำพังค่ะจะต้องยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตเสียก่อน โดยสารจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้เยาว์เป็นสำคัญหรือกรณีที่ผู้เยาว์มีสิทธิรับมรดกข,ของบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายมารดาของผู้เยาว์ก็ไม่มีอำนาจที่จะเข้าทําสัญญาปณีปนอมยอมความอันมีผลในการจำหน่ายสิทธิ์รับมรดกข,ของผู้เยาว์ได้ซึ่งการกระทําที่กล่าวมานี้หากไม่ได้รับอนุญาตจากศาลจะไม่มีผลผูกพันผู้เยาว์ และนี่เป็นเพียงข้อจํากัดบางส่วนเท่านั้นหากท่านผู้ชมมีข้อสงสยัยหรือต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายสามารถติดต่อได้ที่สํานักงานอายการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายทั่วประเทศหรือโทรสายด่วน1157ค่ะ